วันนี้ก็ได้ตัดแต่งกิ่งต้นโมกนะคะ เสร็จไปซีกนี้ซีกเดียวยังเหลืออีกเยอะเลย ยังเหลืออีกเยอะอยู่ เนี่ยใบแมงลัก ยังไม่ได้ตัดไปทำอะไรเลย งามมาก กอใหญ่ๆเลยนะคะกอใหญ่มาก งามงาม เอ็นหมดแล้ว เดี๋ยวต้องตัดต้องตัดให้เขาสั้นลงกว่านี้หน่อยเพราะว่า เดี๋ยวจะตัดชำตัดชำนะคะ เดี๋ยวจะตัดชำลงใหม่เพราะว่าต้นเข้าสูง เอานี่ก็บังหน้า <laughs> คนยิ่งงามๆอยู่มาบังซะละโอ้ จะตัดแล้วก็เอากิ่งเข้าชำน้ำให้เขาแตกขึ้นมาใหม่พอแตกแล้วค่อยเอามาลงในปลูกไว้ในกล่องเหมือนเดิมนะคะกล่องโฟมนี่ปลูกไว้ในกล่องโฟมนะ เนี่ยปลูกไว้ในกล่องโฟม กล่องโฟมนะคะ ผักสลัด ปลูกไว้ ปลูกไว้ เอาไว้ทำสลัดเอาไว้ส่องส่อง เอาไว้ใส่กล่องข้าว กำลังงาม ตรงโน้นก็ ว่าจะเอาไว้ลงแบบ ตั้งแบบเบาๆไม่ต้องหนักค่ะก่อน เอากล่องกล่องเนี้ยไปตั้งแล้วเขารับน้ำหนักเยอะ ก็เลยหักนี่ก็เลยซ่อมแซมเขาหน่อยแล้วก็ เห็นเขายังใช้ได้อยู่ก็เลยเดี๋ยวลองใช้ไปก่อนนะคะยังไม่ซื้อ ก็จะลงตั้งแบบ อะไรตั้งแบบเบาๆดู แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะ เอาอะไรไปตั้ง ดีนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เอาไม้ไผ่มา ตอกให้เขาแข็งแรงขึ้นแล้วก็จะ ลงผักว่าจะลงผักเอ่อ จะปลูกอันนี้ปลูก เพาะทานตะวัน เพาะต้นอ่อนทานตะวัน พูดก็พูดผิดเนี่ยจะไปหาซื้อถาดแบบนี้มา แล้วก็จะลองเพาะดูนะคะลองเพาะดู ข้างล่างนี้ก็ ลงผักบุ้งไว้เอาลืมคุมด้านนี้ เนี่ย โอ้ ลองลงผักบุ้งไว้นะคะกำลังขึ้นเลย กำลังขึ้น คุมไว้ก่อน ลืมคุมอัน ลงไว้สามกล่องนะคะเนี่ยลงไว้สามกล่อง เดี๋ยวคุมไว้อีกก่อนยังไม่เปิด ลงไว้สามกล่อง เนี่ยค่อยๆปลูกไปนะคะปลูกไป กินมาม่าในสวนผักนะคะ มาม่าใส่ไข่ ใส่ผักกวางตุ้งแล้วก็ น้ำพริกผัด ใส่น้ำพริกด้วยอร่อยนะคะอร่อย กินมาม่านะคะมื้อนี้ แซ่บๆ มะระ ขมอร่อย มะระกินกับมาม่า ร้อน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า